สวัสดีครับพวกผมนายลูกเจี๊ยบนะครับ เล่น Guitar คนเดียว วันนี้จะมาสอน Intro เพลงกลัวของ Tattoo Colour นะครับ เพลงนี้ การเล่น Intro จะเป็นเหมือนกับโซโล่นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับ เข้ามา ก็มาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้การตั้งสายตั้งมาตรฐานปกตินะครับ ทุกคนเล่นตามได้นะครับ คอร์ดที่ใช้ใน Intro จะมีทั้งหมด 4 คอร์ดครับ จะมีคอร์ด E major 7 นะครับ แล้วก็ C sharp minor 7 นะครับ แล้วก็มีคอร์ด F sharp minor 7 แล้วก็ A minor 7 นะครับ มีทั้งหมด 4 คอร์ด เริ่มแรกจะเป็นการโซโล่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นใช้เทคนิคโซโล่เข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นท่อนไปนะครับ เริ่มแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ การเล่น intro จะเป็นเหมือนกับโซโล่นิดนึงนะครับ ก็จะเล่นที่สายที่3ช่องที่ 4 นะครับ ดีด1ครั้ง จากนั้น จะสไลด์เข้ามาโดยที่เราจะดีดแค่ครั้งเดียวนะครับ จากนั้น จะดีดที่สายที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นช่องที่ 9 นะครับ รวมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราจะมา ดันสายที่ 2 ช่องที่ 6 นะครับ ก็ใครถนัดดันขึ้นก็ดันขึ้นไปเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับแล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ แต่เสียงจะเป็นประมาณแบบ ครึ่งเสียงนะครับ จะเป็น แล้วก็ ดัน แล้วก็กลับมาคืนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเร็วนิดหนึ่งนะครับ เอาใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง ดีดสายที่ 3 ช่องที่ 4 สไลด์เข้ามา ดีดแค่ครั้งเดียวนะครับ ช่องที่ 6 จากนั้นดีดสายที่ 3 ช่องที่ 9 จากนั้นดีดสายที่ 2 ช่องที่ 6 1 ครั้งแล้วดันสาย ครึ่งเสียงแล้วก็กลับมาคืนนะครับ รวมกัน แล้วก็กลับมาดีดสายที่ 3 ช่องที่ 9 คืนนะครับ แล้วก็ลงคอร์ด E major 7 นะครับ วิธีจับก็คือสายที่ 5 ช่องที่ 7 แล้วก็สายที่ 4 ช่องที่ 6 นะครับ แล้วก็สายที่ 3 ช่องที่ 8 นะครับ 3 สายนะครับ เวลาดีดลงก็ดีดให้ถึงแค่สายที่ ตั้งแต่สายที่ 6 ลงมาจนถึงสายที่ 3 นะครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับ รวมกันทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ ทันไหมครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูต่อเนื่องครับ มันจะค่อนข้างต่อเนื่องนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ทันไหมครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลงคอร์ด E major 7 จากนั้นก็จะเป็นการเล่นเมโลดี้นะครับ เราจะจับฟอร์มคอร์ด E major ที่ผมบอกไว้เลยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเล่นเมโลดี้ไปด้วย จะเป็นอย่างนี้ เบสผมจริงๆ ถ้าเราเล่นกีตาร์ไฟฟ้าอาจจะไม่ต้องเล่นเบสไปด้วยนะครับ แต่ในที่ผมสอนไปก็คือ ผมจะเน้นการเล่นคนเดียวนะครับ ก็จะเพิ่มเบสให้มันไม่ดูแห้งไปนะครับ ก็ให้มันดูแบบ มันดูเข้ากับเพลงหน่อยนะครับ ก็จะมีแต่งเติมนิดหน่อยนะครับ มาดูกันเลยครับ วิธีการเล่นก็คือ ดีดลงต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ จากนั้น คอร์ด ที่ผมบอกไปนะครับ ฟอร์มนี้ คอร์ด E จากนั้นเราก็จะเล่นนิ้วก้อยนะครับ เอานิ้วก้อยมาเล่นสายที่ 3 เอามากดนะครับ สายที่ 3 ช่องที่ 9 จะเป็นอย่างนี้ครับ ดีดลง สายที่ 3 ช่องที่ 9 แล้วก็สายที่ 3 เอานิ้วก้อยออกนะครับ ช่องที่ 8 นะครับ จากนั้นก็เอานิ้วก้อยขึ้นมาเล่นข้างบนนะครับ สายที่ 4 ช่องที่ 9 ดีดหนึ่งครั้ง แล้วก็สายที่ 5 ช่องที่ 9 ดีดหนึ่งครั้ง รวมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็จะลง สายเปล่ากับ สาย 6 สายเปล่าคู่กับสาย 4 ช่อง 9 นะครับ ที่เรากดไว้นะครับ ที่เรากดไว้ต่อเนื่องเลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ช้าๆ ผมจะดีด สาย 6 สายเปล่าใช้ปิกส่วนสายที่ 4 ช่องที่ 9ที่นิ้วก้อยจับไว้อยู่นะครับ ผมจะใช้นิ้วกลางในการดึงนะครับคู่กัน ที่มันต่อเนื่องมานะครับลงคู่สาย แล้วก็ C สไลด์เข้ามา ช่องที่ 11 จากนั้นดีดสายที่ 3 ช่องที่ 9 1 ครั้งแล้วก็ดีดสายที่ 3 ช่องที่ 8 1 ครั้ง แล้วก็ดีดสายที่ 4 ช่องที่ 9 2 ครั้งนะครับ จากนั้นเราจะลงคอร์ดเป็นคอร์ด C sharp minor 7 นะครับ แต่ผมจะให้จับแค่นี้นะครับ จับสายที่ 6 ช่องที่ 9 สายที่ 4 ช่องที่ 9 แล้วก็สายที่ 3 เนี่ย ช่องที่ 8 นะครับก็ดีดลงแต่สายที่ 5 ให้เราใช้นิ้ว กลางที่เรากดสายบนสุดให้แตะไว้ไม่ให้เสียงสายที่ 5 ออกนะครับให้มันบอด จากนั้นเราก็จะดีด ตั้งแต่สาย 6 ลงมาจนถึงสายที่ 3 เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้ารวมกันนะครับต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราก็จะไป เห็นไหมครับจะมาลงคอร์ด เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับก็คือ ลงคอร์ด C sharp minor 7 จากนั้น เราก็จะเป็นการ ใช้นิ้วก้อยนะครับที่ว่างอยู่นะครับมากดสายที่ 3 สายที่3และช่องที่ 9 จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ 3 ช่อง 9 แล้วก็ปล่อยออกนะครับแต่เราจะจับฟอร์ม C sharp minor ไว้เลยนะครับที่ผมบอก แต่เราจะใช้นิ้วก้อยในการเล่นเมโลดี้นะครับ สาย 3 ช่อง 9 แล้วก็ยกนิ้วก้อยออกแล้วก็ดีดสายที่ 3 ช่องที่ 8รวมกันจะเป็นยังไงครับ ลงคอร์ด จากนั้นก็จะเป็นการโซโล่เข้ามา จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือจะ ต่อเนื่องมาครับจากเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็จะดีดสาย 6 ที่เรากดไว้นะครับคอร์ด C sharp minor นะครับ 6 แล้วก็6ช่อง 9 นะครับแล้วก็ C ช่อง 9 สไลด์เข้ามานะครับดีดแค่ครั้งเดียวนะครับ 4 ช่อง 9 สไลด์เข้ามาช่องที่ 11 จากนั้นก็ดีดสายที่ 3 ช่องที่ 9 แล้วก็ ตบ hammer on เข้ามาช่องที่ 11 สายที่ 3 นะครับ จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ ดีด 2 ครั้งนะครับสายที่ 3 ช่องที่ 9 ดีด 1 ครั้ง แล้วดีดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างนี้ แล้วค่อยตบ รวมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดีดสายที่ 3 ช่องที่ 9 1 ครั้งแล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่ง สายที่ 3 ช่องที่ 9 แล้วก็ตบ hammer on เข้ามาช่องที่ 11 สายที่ 3 แล้วปล่อยออกนะครับ hammer on pull off ออก แล้วก็มากดที่สายที่ 4 ช่องที่ 11 จะเป็นประมาณนี้นะครับ รวมกันก็คือ รวมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทันไหมครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ลงคอร์ด C sharp minor 7 นะครับแล้วก็ดีดสายที่ 3 ช่องที่ 9 3 ช่องที่ 8 แล้วก็ดีดสายที่ 6 ช่องที่ 9 4 ช่องที่ 9 สไลด์เข้ามาช่องที่ 11 ดีดสายที่ 3 ช่องที่ 9 1 ครั้งแล้วก็ดีดอีก 1 ครั้งนะครับสายที่ 3 ช่องที่ 9 แล้วก็ตบ hammer on เข้ามาแล้วก็ pull off ออกช่องที่ 11 นะครับ แล้วก็ดีดสายที่ 4 ช่องที่ 11 ก็จะประมาณนี้นะครับรวมกันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นก็จะจับเป็นคอร์ดF sharp minor 7 นะครับ ก็จะเป็นคอร์ดนี้ คอร์ดนี้ครับ จะเป็น F sharp minor 7 นะครับ จะเป็นฟอร์มนี้ แต่เวลาเราเล่นถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้าก็ไม่จำเป็นต้องจับเต็มคอร์ดก็ได้ครับเพราะเราจะเล่นแค่เมโลดี้มันเฉยๆนะครับ จะเป็นการโซโล่นะครับแต่พอเราเล่นผ่านกีตาร์โปร่งเราก็ต้องจับคอร์ดให้มัน มีเบสเข้ามานิดนึงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูกันเลยนะครับก็คือจับ ให้เราทาบไปเลยนะครับตั้งแต่สายที่5ช่องที่9ลงมาทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอานิ้วนางมากดสายที่4ช่องที่11นะครับเอาแค่นี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จากนั้นเราก็จะดีดลง ตั้งแต่สายที่5ลงมาจนถึงสายที่2นะครับ จากนั้นเราก็จะเป็นการเหมือน picking นะครับก็จะเป็นอย่างลักษณะนี้ ดีดลงดีดลงไม่ต้องเร็วนะครับให้กวาดค่อยๆกวาดนะครับ ดีดลง1ครั้งแล้วก็เอานิ้วกลางมากดสายที่2ช่องที่10ดีดสายที่2ช่องที่10นะครับ1ครั้งจะเป็นอย่างนี้10สายที่2แล้วก็9สายที่2แล้วก็3ที่เรากดไว้เลยนะครับ3ช่องที่9ตรงนี้จะใช้แรงนิดนึงนะครับ3 4 3แล้วก็ดีดลงอีก เอาใหม่เลยนะครับตั้งแต่แรกดีดลง2ช่องที่10 2ช่องที่9 3ช่องที่9 4ที่เรากดไว้นะครับ ช่องที่11สายที่4แล้วก็3ช่องที่9นะครับรวมกันจะเป็นอย่างนี้ ผมจะบอกเป็นสายนะครับฟอร์มที่ผมบอกก็ฟอร์มนี้เลยนะครับแค่เพิ่มนิ้วกลางสายที่2ช่องที่10ตอนแรกนิดหน่อยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ดีดลง2 2 3 4 3ดีดลง2 2 3 4 3ประมาณ2ครั้งนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะ ลงคอร์ด จะเป็น A minor 7 นะครับผมก็เลย จับแค่นี้สายที่3ช่องที่9แล้วก็สายที่4ช่องที่10จับแค่2สายแต่เวลาเราดีดลงเราจะดีดสายที่5สายเปล่าด้วยนะครับ ดีดตั้งแต่สายที่5ลงมาจนถึงสายที่3ดีดแค่3สายนะครับ ดีดพร้อมกันเลยนะครับ รวมกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วจากนั้นก็จะเป็นโซโล่ส่งเข้าร้องนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเล่นอยู่ตรงสายที่2นะครับ เล่นจะเป็นการเล่นคู่สายด้วยนะครับ ก็จะเป็น จะดีดสายที่3กับ2ช่องที่9นะครับ แล้วก็เอานิ้ว กลางมากดสายที่2ช่องที่10ก็ดีดคู่สายเลยก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ fix นะครับ ก็จะเป็น feeling อีกแบบนะครับ ดีด3กับ2คู่กันช่องที่9แล้วก็ดีดสายที่2ช่องที่10กับสายที่3นะครับดีดคู่กันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ดีดสายที่3ช่องที่9สายเปล่านะเอ้ยไม่ใช่เลยสายที่3ช่องที่9 1ครั้งแล้วก็ จบที่สายที่1กับ2ช่องที่12นะครับ ดีดขึ้นนะครับ ดีดแค่2สายนะครับ1กับ2รวมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คู่สาย2ครั้งนะครับจะเป็น คู่ แล้วก็เอานิ้ว กลางมากดสายที่2ช่องที่10แล้วคู่2ช่องที่10กับ3ช่องที่9นะครับ ดีดขึ้น จากนั้นแล้วก็ดีดสายที่3ช่องที่9 1ครั้งนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องคู่ก็ได้นะครับดีดสายเดียวนะครับ แล้วก็ดีดสาย2กับสาย1ช่องที่12ตรงนี้ใครจะเล่นแบบถ้าเราโซโล่จริงๆก็เล่นไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ จะคู่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นรวมๆทั้งหมดให้ดูนะครับก็ จะช้านะครับอาจจะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงถ้าสอนติดขัดตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ